The Highlighter from CBRE อสังหาจะเป็นเรื่องใกล้ตัวและเข้าใจง่ายมากขึ้น
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ The Highlighter from CBRE กับผมจ๊อบรัฐวัฒน์ คูวิจิตรสุวรรณหัวหน้าแผนกวิจัย CBRE ก็ขอย้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเคยมาฟังพอดแคสต์ของเรานะครับก็คือพอดแคสต์ของ CBRE เนี่ยเราจะมีซีรีส์อยู่ 2 ซีรีส์หลักๆด้วยกันนะครับซีรีส์แรกเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือ The Highlighter from CBRE นะครับซึ่งเป็นของแผนกวิจัย CBRE จะมาช่วยไฮไลท์เทรนด์เด่นประเด็นดังต่างๆในแวดวงอสังหากันนะครับว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือซีรีส์ที่เรียกว่า Open Floor นะครับที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญของ CBRE เนี่ยมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับตลาดต่างๆกันนะครับแล้วก็มาอัปเดตมาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ฟังด้วย ส่วนในวันนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะมาคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนกรุงเทพโดยตรงเลย เนื่องจากล่าสุดเนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าวันที่ 22 พฤษภาคม ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ชาวกรุงเทพเนี่ยก็จะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่กัน จากที่ไม่ได้เลือกกันมาประมาณ 9 ปีแล้วนะครับส่วนตัวผมเองนะครับก็อดเลือกนะครับเพราะว่าชื่อตามทะเบียนบ้านเนี่ยยังอยู่ที่สระบุรีอยู่นะครับก็จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งนี้ไปนะฮะ ทางเรา CBRE นะครับในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาด้านอสังหา ก็เลยอยากใช้โอกาสนี้เนี่ยฝากบางเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับตลาดอสังหาให้ผู้ว่าคนต่อไปให้ช่วยพิจารณานิดนึงแล้วก็อาจจะดูเรื่องนี้มากหน่อย คนที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่ามีหลายเรื่องเลยนะครับหลายประเด็นหลายปัญหาที่เราบ่นกันนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยหวังว่ามันจะดีขึ้น บางคนเนี่ยชินกับปัญหาพวกนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เลิกบ่นไปแล้วเพราะว่าเจอทุกวัน ซึ่งผมคิดว่าการที่เราปรับตัวกับมันได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยที่เราควรมาติเพื่อก่อนะครับแล้วก็อาจจะ ควรที่จะเอามาไฮไลท์กันนะครับให้เห็นชัดๆว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะแล้วเราอยากให้มันถูกแก้ไขนะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น episode สั้นๆนะครับที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเดินทางโดย Mass Transit เรื่องของการพัฒนาโปรเจกต์ที่เป็น TOD นะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพชีวิตโดยรวมของคนกรุงเทพกันนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องที่คนกรุงเทพอย่างเราเนี่ยโดยเฉพาะคนทำงานออฟฟิศนะครับบ่นกันมากเลยก็คือเรื่องค่าโดยสารต่อเที่ยวของการเดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับหรือว่า mass transit ต่างๆ การที่รถไฟฟ้าเนี่ยได้ขยายไปตามมุมเมืองอื่นๆเนี่ยหลังจากที่เรามีหลายๆสายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้มีโอกาสในการพัฒนาอสังหาไปในหลายๆที่มากขึ้นนะครับแต่ที่ตามมาก็คือค่าเดินทางตามระยะทางที่มันโดน expand ออกไปบางคนเนี่ยเขาต้องจ่ายมากกว่า200 บาทต่อวันเพื่อเดินทางเข้ามาในเมืองเพื่อทำงานซึ่งถ้าเรานับกันแล้วเนี่ยเงินตรงนี้ที่เขาต้องมาจ่ายเนี่ยมันก็แทบจะกินเงินต่อวันของเขาไปหมดเลยนะครับนี่ยังไม่รวมกับเรื่องของค่าอาหารค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะครับก็ทำให้บุคคลที่อาจจะได้ รายได้ขั้นต่ำเนี่ยก็ไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ทำเลที่มันไกลออกจากตัวเมืองออกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ attractive เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าค่าที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่าคอนโดค่าทาวน์เฮาส์ต่างๆเนี่ย ยิ่งไปอยู่นอกเมืองเนี่ยมันยิ่งถูกลงแต่พอเขาต้องมาคิดเรื่องของค่าเดินทางรวมเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็แพงอยู่ดีก็เลยอาจจะทำให้ใน area บาง area เนี่ยดูเผินๆเนี่ยมันถูกกว่าแต่พอมารวมค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกขนาดนั้นทางเราเนี่ยก็เลยคิดว่าทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยอาจจะต้องมีการต่อรองนะครับกับโอเปอเรเตอร์ของรถไฟฟ้าต่างๆนะครับแล้วก็ช่วย subsidize ในส่วนนี้ด้วยเพื่อให้คนที่เขาจำเป็นต้องใช้ mass transit จริงๆเนี่ยได้มีเงินไปเหลือไปจับจ่ายใช้สอยอื่นๆบ้างให้เศรษฐกิจมันหมุนได้ไม่ได้เอาเงินมาจมกับการเดินทางเพียงอย่างเดียวนะครับและปัญหานี้เนี่ยทางเราคิดว่ายิ่งรถไฟฟ้าเนี่ยมันยิ่งขยายไปเรื่อยๆเนี่ยปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายิ่งไกลก็ยิ่งแพงเลยเป็น point ที่คิดว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันก็จะดี เรื่องที่2นะครับที่เราจะคุยกันวันนี้จริงๆเป็นอีกคำหนึ่งที่เราได้ยินเยอะมากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะจากทางภาครัฐก็คือเรื่องของ TOD นะครับซึ่งตัวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือเรื่อง Mass Transit TOD ย่อมาจากอะไรย่อมาจาก Transit Oriented Development นะครับหรือแปลง่ายๆว่าการพัฒนาอสังหาที่มันอยู่รอบๆสถานีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูกันเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าหรือเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ยิ่งผมว่าพอมีตัว Grand Bang Sue Station ขึ้นมานะครับแล้วก็มีสถานีที่เป็น interchange station เนี่ยที่หลายๆสายเขา cross กันเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ควรจะถูกให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะมันมี potential ที่เพิ่มขึ้นจากตัวสถานีที่เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ยก็ต้องมีการร่วมมือนะครับระหว่างทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนด้วยนะครับต้องมีการให้ incentive กับตัว developer ในการพัฒนาโครงการ TOD ที่เป็น TOD แบบจริงๆจังๆด้วยเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินกันบ่อยนะครับก็คือเรื่องของสถานีโอซาก้านะครับหรือว่าโอซาก้า Station ในญี่ปุ่นเนี่ยที่ไม่ว่าใครจะพูดถึง TOD ก็ตามเนี่ยจะมีการยกตัวอย่างของโอซาก้า Station ขึ้นมาเสมอๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอซาก้า Station เนี่ยเป็น Mixed Use Development ที่เรียกว่ามีสถานีรถไฟเนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับไม่ใช่การบิวขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟตัวเองนะครับแต่เป็นการบิวขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟสถานีรถไฟนี้นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆเนี่ยก็เป็นการเอื้อให้กับหัวใจตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะห้างสรรพสินค้ามากมายนะครับแล้วก็มี transportation hub อื่นๆที่สามารถเชื่อมไปได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถแท็กซี่นะครับแล้วก็รถไฟหลายสายอื่นๆด้วยนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมว่ากรุงเทพแม้กระทั่งเมืองไทยเองนะครับไม่มีตัวไหนเลยที่ใกล้เคียงกับโอซาก้า Station นะครับส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันก็จะเป็นตึก standalone หลายๆตึกนะครับที่แค่อยู่ในทำเลเดียวกันนี่แหละไม่ได้มี synergy ไม่ได้มีอะไรกับตัว mass transit เลยนะครับอาจจะเป็นแค่การเชื่อมโยงกับ skywalk เฉยๆแต่ว่าก็ไม่ได้มี synergy ระหว่างกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ในการทำ TOD เนี่ยครับถ้าทำดีๆนะฮะจะช่วยทั้งในเรื่องของการทำให้คนเนี่ยหันไปใช้ ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นและแน่นอนจะทำให้รถติดน้อยลงแล้วก็จะทำให้มีโหนดสำคัญใหม่ๆเกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับและทำให้มูลค่าที่ดินรอบๆนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเพราะมันกลายเป็นจุดที่น่าสนใจมากขึ้นก็เลยอยากฝากให้ผู้ว่าคนต่อไปของเรานะครับลองดูเรื่อง incentive เรื่อง policy เรื่องของ TOD เรื่องนี้มากขึ้นด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับมากมายก่ายกองเลยที่คนกรุงเทพเนี่ยอยากให้มีการพัฒนาอย่างจริงจังเพื่อคุณภาพชีวิตโดยรวมที่ดีกว่านะครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่นานนี้เนี่ยก็ทำให้มีการรณรงค์ให้มีการแก้กฎหมายนะครับให้เป็นมิตรต่อผู้ใช้ถนนผู้เดินถนนมากขึ้นมากกว่าให้ประโยชน์ต่อคนใช้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุลงบนท้องถนนในกรุงเทพนะครับ การที่เรามีทั้งสายไฟฟ้าสายโทรศัพท์ระยงระยางเต็มไปหมดเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาทั้งเรื่องความปลอดภัยมีปัญหาทั้งเรื่องการตัดต้นไม้ที่เรียกได้ว่าตัดแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับตัดให้แค่มันไม่โดนสายไฟฟ้าก็พอเนี่ยจริงๆเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องเป็น landscape architect ไม่ต้องเป็นภูมิสถาปนิกเห็นแล้วก็โกรธนะครับว่าการตัดต้นไม้ในกรุงเทพบางทีมันเป็นการตัดเพื่อเหมือนแค่ตัดไปอย่างนั้นนะครับ อีกปัญหาคลาสสิกหนึ่งของคนกรุงเทพก็คือเรื่องฟุตบาทที่เหมือนเล่นเกม Minesweeper ที่หลายๆคนอาจจะเคยเล่นกันตอนเด็กๆนะครับเหมือนเล่น Minesweeper ทุกวันยิ่งวันไหนที่ฝนเพิ่งตกมาใหม่ๆเนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าเราจะเหยียบเจอแจ็คพอตหรือเปล่าคนกรุงเทพเองเนี่ยเลยเป็นคนที่เห็นพื้นมากกว่าเห็นฟ้าเพราะเราต้องเดินก้มหน้าวางแผนการเดินทุกก้าวตลอดเวลาเป็นเรื่องที่ฟังดูเหมือนตลกแต่พอชาวต่างชาติมาเจอแบบนี้เนี่ยก็อายเขานะครับยิ่งเราเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับยิ่งควรจะทำให้เป็นเมืองที่มันเป็น walkable city นะครับหรือเป็นเมืองที่เหมาะกับการเดินทางโดยเท้าเนี่ยเที่ยวรอบเมืองได้นะครับ อีกเรื่องนะครับจริงๆก็เป็นเรื่องที่เคยพูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของ Pocket Park หรือสวนขนาดเล็กเนี่ยที่จะแทรกตัวอยู่ในแต่ละชุมชนในแต่ละทำเลเนี่ยซึ่งตัวนี้จะทำให้ในแต่ละชุมชนเนี่ยเขามีโอกาสได้เข้าถึงพื้นที่สีเขียวได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีการ interaction ระหว่างคนในชุมชนได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าอยากฟัง in detail มากขึ้นกลับไปฟังใน EP 5 ของเรานะครับเคยพูดเรื่องนี้ไว้แล้วแล้วก็มีพูดถึงเรื่องของพื้นที่สีเขียวโดยรวมด้วยนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยโดยรวมที่คนกรุงเทพเนี่ยอยากเห็นว่ามันมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเรามองลึกไปกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ policy และเรื่องของกฎหมายต่างๆเรื่องของการควบคุมต่างๆที่เกี่ยวกับตัวสิ่งแวดล้อมนะครับที่เราอยากจะให้เห็นดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องถนนหนทางนะครับเรื่องของอากาศเองก็ตามที่คนกรุงเทพเนี่ยอยากให้ quality of life ของเรามันดีขึ้นสักที กรุงเทพมหานครของเรานะครับยังมีอีกหลายๆเรื่องที่คงต้องพัฒนากันต่อไปนะครับกว่าจะไปถึงคำขวัญของเรา ที่พูดกันว่ากรุงเทพดุจเทพสร้างนะครับแต่ผมคิดว่ามันมีวิธีที่จะแก้ปัญหาหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็การเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับการเมือง ว่า สิ่งที่พูดสิ่งที่โฆษณาออกมาแล้วก็สิ่งที่ จะทำเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงต้องดูกันดีๆนะครับว่าเราจะเลือกใครเราจะเลือกใครมาบริหารเมืองของเราเราจะเลือกใครมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเมืองของเรานะครับก็ฝากกันด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปผมไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับอยากฝากคนกรุงเทพด้วยเพราะว่าผมเองก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพนะครับแล้วก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้น ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันกับ The Highlighter from CBRE กับผมจอบรัฐวัฒน์ คูวิจิตรสุวรรณแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
The Highlighter from CBRE อสังหาจะเป็นเรื่องใกล้ตัวและเข้าใจง่ายมากขึ้น